สถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็ผลโพลนะครับของสำนักนิด้าและสำนักหลายๆสำนัก ก็ปรากฏชัดเจนแล้วว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลคะแนนนำโด่ง พรรคลุงตู่ นะครับนะคะแนนนำโด่งพรรคลุงตู่ส่วนพรรคอื่นนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงละ ก็โอกาสจะสูญพันธุ์ก็หลายพรรคอยู่ โดยเฉพาะพรรคเล็กๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยก็โอกาสในการได้รับการเลือกตั้งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้เป็นการแข่งขันกันรุนแรงมาก ผลโพลผลการสำรวจการแสดงความคิดเห็นความชื่นชอบในพรรคการเมืองนั้น ก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดมากก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนั้นคะแนนนำนำโด่งตลอดมาในการสำรวจครั้งที่สอง นะ ก็ยินดีกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลด้วย นะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยสมัยหน้าก็คงจะได้จัดตั้งรัฐบาล เราจะได้เห็นนโยบายต่างๆของพรรค เพื่อไทยนะครับนะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐานั้นได้มาบริหารประเทศค่อนข้างแน่นอนในในสมัยหน้านะครับเพราะเพราะการสำรวจหลายๆครั้ง ผลมันก็ไปในทางเดียวกัน ก็ยินดีกับพรรคเพื่อไทยนะครับใครที่เป็นตำรวจเป็นข้าราชการทั้งหลาย นะเคย นะครับ อิงแอบกับฝ่ายรัฐบาลตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวนะ นะครับพอพรรคเพื่อไทยพรรคฝ่ายค้านเข้ามามีอำนาจ เขาก็ต้องมีการโยกย้ายข้าราชการแน่นอนครับนโยบายต่างๆต้องเปลี่ยนไป เพราะผมเชื่อว่าหมดยุคลุงตู่แล้วถ้าดูจากผลการสำรวจ นะครับนะพี่น้องคิดเหมือนผมหรือไม่อย่างไรผมมองว่า นะสองพรรคการเมืองนี้ก็มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลส่วนพรรคก้าวไกลจะได้เป็นหรือไม่ ก็ต้องดูนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นใดเข้ามาร่วมรัฐบาล นะแต่ถ้าดูแล้วไม่เป็นไปตามที่พรรค ก้าวไกลตั้งเป้าไว้เขาก็ยอมเป็นฝ่ายค้านนะครับเป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่ง เพราะว่านโยบายของพรรคก้าวไกลนั้น ก็เป็นนโยบายที่มีอุดมการณ์ที่ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นนะครับก็จะบอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้ง นะแต่ก็ยังมีการรัฐประหารมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะบางพรรคก็บอกว่า นะ ต้องสามัคคีกันแต่ก็ยึดอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าผลการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลก็มาที่หนึ่งตามมาด้วยก้าวไกลนะครับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกล นะถ้าเรียกผิดเรียกถูกก็ขอขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมมองว่า พรรคก้าวไกลคะแนนก็จะดีขึ้นดีขึ้นส่วนพรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมลดลงนะครับนะลดลงเยอะด้วยพอสมควรโดยพรรคก้าวไกลคะแนนขึ้นเยอะมาก นะครับมาดูดูข่าวเมื่อเช้าแล้ว แต่ผมมองว่าพรรคเพื่อไทยที่คะแนนนิยมลดลงเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าออกนโยบายเยอะเกินไป นะครับนะความเห็นส่วนตัวนะ นะผมว่านโยบายมันเยอะ และช่วงหลังๆมันก็จะเริ่มเวอร์เกินไปแจกเงินคนละหมื่นห้าแสนล้านอย่างเงี้ย นะมันก็ดูจะเป็นการเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับนะเพื่อจะเกทับกันระหว่างพรรคการเมืองลุงตู่หรือเปล่า นะการออกนโยบายบ่อยๆที่ดูแล้วเวอร์เกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คนเลือกเพื่อไทยมาเลือกก้าวไกลแทน เท่าที่ผมถามพี่น้องประชาชนมานะ นะครับผมสำรวจความคิดเห็นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปแนวนั้นเพราะนโยบายบางทีมันเยอะ นะออกนโยบายมาถี่เหลือเกินมันจนเยอะมาก มันจะทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็ต้องลองกลับไปคิดนะคุณอย่าไปเที่ยวออกนโยบายทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับมันจะเยอะไปหรือเปล่า นะเงินตั้งห้าแสนหกแสนล้านจะไปเอาที่ไหนมาแจก นะครับหรือว่า ไปตายเอาดาบหน้าหรือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้จริงหรือเป็นเรื่องเพ้อฝันเกินจริงนะเป็นประชานิยมที่มันเกินไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะครับหลายคนตั้งคำถามแล้วก็หลายคนก็หันมาเลือกก้าวไกลแทน นะครับนะนะครับอันนี้ก็ ก็ว่ากันไปนะครับนี่จาก ที่ผมสำรวจความคิดเห็นนะครับผมก็มองแบบนี้ นะครับอาจจะมองแตกต่างจากคนอื่นนะครับแต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในฐานะ คนที่ติดตามการเมืองนะฮะผมมองว่านโยบายมันเยอะ การแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทห้าแสนล้านเนี่ยมันเป็นลักษณะของการหว่านแหหรือเปล่า คนบางคนรวยอยู่แล้วในห้าสิบห้าล้านคนห้าสิบล้านคนเนี่ยมันไม่ควรจะต้องไปแจกเงินเขาหรือเปล่าเงินเราก็มีจำกัดเป็นนโยบายที่เหวี่ยงแหหรือไม่ ทำได้จริงไหมจะเก็บภาษีจากที่ไหน ก็มีนักวิชาการนักธุรกิจออกมา วิพากษ์วิจารณ์เยอะ อาจจะทำให้คะแนนนิยมตกลงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยต้องนำไปคิดว่าอย่าออกนโยบายเยอะ เพียงหวังว่าจะแลนสไลด์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ นะครับนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าอะไรที่มันดูเวอร์เกินไปเนี่ย คนมันจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันจะทำได้จริงเหรอจะไปเก็บภาษีจากใคร จะไปหักงบประมาณทหารจะทำได้จริงหรือ ลองไปหักงบงบประมาณเรือดำน้ำ เดี๋ยวจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าจะโดน ปฏิวัติยึดอำนาจหรือไม่ พี่น้องประชาชนนักธุรกิจหลายๆคนก็กำลังคิดว่าเฮ้ยคุณจะไปเอาเงินจากไหนมาแจก คุณจะไปลดงบประมาณทหารคุณกล้าหรือ เออคิดว่าเพื่อไทยจะกล้าไหมล่ะไปลดงบประมาณทหาร เรือรบเรือดำน้ำห้ามซื้อมันจะได้ไหม จะโดนยึดอำนาจอีกครั้งหรือเปล่า จะไปเก็บภาษีเพิ่มจากนักธุรกิจ ก็ในเมื่อกิจการมันเจ๊ง ทุกอย่างมันแย่หมดจะไปเก็บภาษีอะไรล่ะครับ ไปจะไปเก็บภาษีกับลิงที่ไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยต้องตอบให้ได้ หรือจะไปตายเอาดาบหน้า พอถึงเวลาได้เป็นรัฐบาล ก็เอาเรื่องนโยบายห้าแสนล้านเข้าสู่สภาออกกฎหมายเรื่องแจกเงิน แล้วก็ ตกไปเพราะไม่ผ่านหรือรู้อยู่แล้วว่าสวก็คงจะไม่ให้ผ่านหาเสียงแบบไปตายเอาดาบหน้าหรือไม่นโยบายพวกนี้ก็อาจจะทำให้คะแนนนิยมลดลง และก็อาจจะยดลดลงไปเรื่อยๆ ประชาชนก็จะไปเลือกก้าวไกลแทน นะครับอันนี้ผมก็ นะฮะพูดตรงไปตรงมาเลยเท่าที่ฟังความคิดเห็นมาและก็อย่างหนึ่งการแจกเงินห้าแสนล้านเนี่ย ก็โดนโจมตีจาก หลายฝ่าย นะแม้กระทั่งฝ่ายเดียวกันก็ยังมองว่าเฮ้ยมันเป็นการนโยบายแบบเอาภาษีมาเอาเงินในอนาคตมาหาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็จะต้องยอมรับมัน นะ นะครับโดยเฉพาะพวกแลนสไลด์อะไรเนี่ยผมดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายยังเหลือเวลาหลายวันซึ่งคะแนนนิยมเนี่ยดูเป็นวันๆไปโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ถ้าอะไรที่มันดูแล้วไม่ใช่เรื่องจริง นะคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนชั้นกลาง นะครับก็คงไม่สนใจเรื่อง หนึ่งหมื่น บาท อย่างผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งก็ไม่สนใจเรื่องเพื่อไทยมาแจก หนึ่งหมื่น บาทอะไรเนี่ยไม่สนใจนะเพราะ ไม่ใช่ เป็น บุคคลที่จะต้องพึ่งพาจากรัฐเพราะว่ามีฐานะการเงินที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งรัฐเพราะฉะนั้นนโยบายแบบหว่างเวียงแหเนี่ย ก็จะโดนโจมตีไปจนถึงวันเลือกตั้งคะแนนนิยมก็จะตกไปเรื่อยๆผมมองนะผมมองว่าก้าวไกลจะดีวันดีคืนเพราะว่าดูจากผลสำรวจมานี่เยอะนะขึ้นมาเยอะมาก นะครับนโยบายของเขาก็ไม่แกว่งนะ ของพรรคก้าวไกลไม่แกว่ง นะครับไม่มีอะไรที่มันแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็เสร็จแล้วก็หลายๆคนก็ลุมกินโต๊ะเพื่อไทยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็อยากจะฝากเพื่อไทยนะครับ อย่าออกนโยบายบ่อยเกินไปจนมันเยอะ นะเดี๋ยวจะคิดว่าเฮ้ยเป็นพรรคการเมืองเทวดา อะไรต่างๆต่างๆนะครับอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับ ในฐานะคนที่ติดตามการเมืองก็ฝากเป็นข้อคิด นะคนที่ต้องการเงินเนี่ยก็เฉพาะคนยากคนจนเท่านั้น นะครับแต่อย่าลืมนะคนในประเทศไทยมันมีคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ก็คือคนสิบแปดอัพ ไม่เกินสามสิบ สามสิบห้าแล้วยังมีคนชั้นกลางอีก คนที่มีการศึกษาเนี่ยเขาสนใจเรื่องหนึ่งหมื่นหรือเปล่านะครับส่วนคนแก่คนเฒ่าก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นคนแก่คนเฒ่าก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของพรรคเพื่อไทย พรรคลุงตู่ลุงป้อม นะและอีกหลายพรรคมันก็ต้องไปแยกคะแนนเสียงกันผมเชื่อว่าคนแก่คนเฒ่า นะก็ยังเลือกลุงตู่อยู่นะผมบอกว่าคะแนนลุงตู่ก็ยังไปได้อยู่นะครับอย่าประมาทลุงตู่นะครับ ผมบอกนะครับอย่าประมาทนะฮะช่วงหลังๆนี่แกก็สร้างภาพน่าดูอะนะปกติแกไม่เคยมาทำอะไรที่มันดูหน่อมแนม นะใส่เสื้อสงกรานต์มาเอาปืนมาฉีดน้ำฉีดอะไร แกก็แกยังทำตัวเป็นเด็กได้เล่นสงกรานต์ได้แกทำได้ทุกอย่างเพราะนั้นเพื่อไทยอย่าประมาทโดยเฉพาะ กลุ่มคนยากจน นะนะครับกลุ่มคนยากจนผลงานลุงตู่ก็เยอะอยู่และก็เรื่องเกี่ยวกับ แอปกระเป๋าตังอะไรต่างๆก็เป็นผลงานลุงตู่อยู่เพราะฉะนั้นอย่าประมาทลุงตู่ เพื่อไทยอย่าประมาท และก็อย่าไปนำเสนอนโยบายอะไรที่ดูแล้วเพ้อฝันนะคนชั้นกลางหรืออะไรอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็นโยบายประเภทลดแลกแจกแถมให้อย่างเดียว ก็โดนแซวจากลุงตู่มานะครับจะเอาที่ไหนมาให้มาแจกมันเยอะมันแยะ จะไปเอาเงินเอาทองที่ไหน ทั้งหนี้สินที่รัฐบาลลุงตู่และหลายๆรัฐบาลก่อไว้ นับสิบล้านล้านหัวล้านหัวล้านสองหัวล้านเนี่ย นะครับหนี้สินเยอะแยะมากมาย นะเหมือนคนยากจนจะเอาเงินไปแจกประชาชนเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนั้นจะสำลิดผลหรือไม่เพราะว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์หนัก นะครับระวังจะเสียมวลชนคนชั้นกลางคนรุ่นใหม่ไปจะเหลือแต่คนแก่คนแก่ก็ต้องมาแย่งกับลุงตู่นะซึ่งมีผลงานมายาวนานนะครับนะเรื่องบัตรสวัสดิการอะไรต่างๆอันนี้ก็เรื่องการเมืองที่ต้อง ต้องไปวิเคราะห์นะครับมิฉะนั้น นะเดี๋ยวก็จะตกม้าตาย นะครับนะนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าประเมินลุงตู่ต่ำ